ทะเบียนหมู่บ้านจัดสรร การจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ขั้นตอนการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ตรวจสอบสาธารณูปโภคในโครงการจัดสรร เทียบขั้นตอนการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร เวลาการยื่นคำขอ อมทรัพย์สินที่เป็นสาธารณูปโภค การบำรุงรักษาสาธารณูปโภคของผู้จัดสรรที่ดิน ถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ ผู้จัดสรรที่ดินประสงค์จะพ้นหน้าที่การบำรุงรักษา การจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร สรรที่ดินแจ้งผู้ซื้อที่ดินจัดสรร ตัวแทนจัดทำรายงานการประชุม เจ้าพนักงานที่ดิน ทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร เมื่อผู้จัดสรรที่ดินส่งมอบเงินค่าบำรุงรักษาสาธารณูปโภค ติดต่อบริษัทบริหารอสังหาริมทรัพย์ไทยจำกัด ขอบคุณครับ